เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thinkertle เช่นเคยนะครับวันนี้กลับมาพบกันในเกม Black Clover Mobile อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคในการจัดทีมนะครับลงกิจกรรมจับโจรให้ได้คะแนนเกิน สามหมื่น ขึ้นไปนะครับเพื่อรับรางวัลระดับสูงนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยสเตลล่าโกพัทมีบริการเติมเงินเกม Black Clover Mobile และเกมมือถืออีกมากมายในราคาถูกเติมถูกเติมไวไว้ใจสเตลล่าโกพัทสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อ add ไลน์เพื่อไปใช้บริการได้เลยนะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูใต้ description ได้เลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมนะครับผมท้าทายจำกัดนะครับหรือว่ากิจกรรมใหม่นะครับบทพิเศษในการจับโจรนั่นเองนะครับถ้าปกติแล้วนะครับถ้าผู้ชมผ่านด่านหนึ่งถึงด่านหกปกตินะครับก็จะได้รับรางวัลนะครับเป็นพวกส่วนเศษ เอส เอส อาร์ เป็นหลากสีแล้วก็วัสดุในการอัพ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมีคะแนนอยู่อันดับ top top นะครับคะแนนโดยรวมก็จะยิ่งได้นะครับผมนี่อุปกรณ์ปลุกเสกซึ่งเป็นสีม่วงนั่นเองครับเป็นระดับ แอล อาร์ ซึ่งระดับ แอล อาร์ ตอนนี้ยังหาไม่ได้จากที่ไหนครับจะฟาร์มจากใน dungeon ก็ยังไม่ได้นะครับดังนั้นการที่เราจะหานะครับวัสดุปลุกเสกนะครับระดับ แอล อาร์ นะครับจะต้องหาจากกิจกรรมหลายๆอย่างเท่านั้นไม่ก็จากแพ็คนะครับโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาสอนจัดทีมกันดีกว่าว่าจัดยังไงให้ได้คะแนนเยอะนะครับผู้ชมอาจจะจัดได้คะแนนเยอะกว่าผมอีกต่างหากนะครับผู้ชมครับในการจัดทีมนะครับผมเราจะปั๊มคะแนนโดยการที่เอาตัวละครนะครับทุกตัวนะครับที่มี skill ทุก skill นะครับเป็นการ buff หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโนเอลนะครับชามี่ชุดว่ายน้ำนะครับวานเนซ่านะครับผมหรือว่ามิโมซานะครับ skill มันดียังไงเราถึงเอาสี่ตัวนี้นะครับเข้ามาจัดนะครับผมมาดูตัวแรกครับโนเอลนะครับผมแต่ว่าเป็นโนเอล เอส อาร์ นะครับ skill ของโนเอลทุก skill นะครับจะทำการ buff ทุก skill เลยไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งนะครับเมื่อเขายิงธรรมดาเขาจะได้ buff พลังเพิ่มพลังป้องกันนะครับเลเวลหนึ่งนะฮะเห็นเปล่าอันนี้ก็ได้ buff นะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเราจะเอาตัวที่แบบว่ายิงและติด buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีแบบว่ามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะติดวกติด buff ไม่เอานะครับเราจะเอาติด buff ร้อยเท่านั้นนะครับ skill สองจะเป็น barrier น้ำนะครับให้กับเพื่อนหนึ่งคนนะครับนี่ก็จะได้เป็นผล barrier ครับถือว่าเป็นหนึ่ง buff เหมือนกันนะครับส่วน skill ที่สามนะครับก็ได้ barrier และพลังป้องกันได้สอง buff อีกต่างหากนะครับสำหรับ skill นี้นะครับแต่ว่าเคล็ดลับมันไม่ได้อยู่แค่ที่ skill ทุก skill เท่านั้นนะครับเคล็ดลับอยู่ที่ว่าการ์ด skill คุณใส่อะไรไปด้วยครับอย่างเช่นการ์ด skill คุณควรใส่การ์ด skill ที่มี passive นะครับติด buff เหมือนกันครับอย่างผมใส่เป็นไอ้นี่ครับการ์ดของชาลี่นะครับเมื่อใช้ skill สองจะให้ผล buff นะครับเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งการ์ด skill นี้มันจะให้ผล buff แน่นอนนะครับเมื่อใช้ skill สองดังนั้นนะครับเราจะหาการ์ดอะไรก็ได้นะครับที่ใส่แล้วนะครับผม buff แน่นอนนะเมื่อใช้ skill สองยกตัวอย่างเช่นการ์ดใบนี้ก็ใช้ได้ครับของเจ้าวอลทอสก็ใช้ได้เช่นกันครับให้ผล buff คล่องตัว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill พิเศษแต่ว่า skill พิเศษอาจจะต้องนานหน่อยกว่าจะได้ใช้ครับดังนั้นหาการ์ดที่มันเป็นใช้ skill สองรัวๆจะดีกว่าครับผู้ชมครับโอเค สำหรับตัวโนเอลนะครับจะใส่เป็นการ์ดวอลทอสหรือว่าการ์ดของแซลลี่ก็ได้นะครับผมนะฮะแต่ว่าถ้ามีแซลลี่ให้ใส่แซลลี่ดีกว่าเพราะว่าแซลลี่มันที่ skill สองครับซึ่ง skill สองใช้ได้บ่อยมากๆอยู่แล้วครับ แล้วประเด็นไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะครับประเด็นอยู่ที่ว่าพรสวรรค์ด้วยครับใครที่อยากได้คะแนนเยอะๆจริงๆครับคุณควรจะต้องอัพพรสวรรค์อันนี้ครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะให้ผล buff ลด cooldown skill สองลงหนึ่ง turn นะครับเมื่อเริ่ม turn มานะครับผมเมื่อคุณติดลด cooldown แล้วใช้ skill สองได้รัวๆเมื่อไหร่นะครับมันก็จะไปพ่วงอีกครับ skill สองก็จะได้ buff barrier อีกแล้ว buff barrier ไม่พอนะครับก็จะได้ buff จากการ์ด skill อีกต่างหากนะครับนั่นก็คือ buff ของเจ้าตัวการ์ด skill แชลลี่นั่นเองครับดังนั้นมันจะได้คะแนนเยอะมากๆเลยนะครับโอเคต่อไปเป็นตัวที่สองละกันนะครับตัวที่สองจะเป็นอ่าเจ้าชามี่ชุดว่ายน้ำนะครับทุก skill จะเป็นการ buff ฟื้นฟูพลังต่อเนื่องเหมือนกันครับอ่า skill หนึ่งก็ได้ฟื้นฟูพลังต่อเนื่อง skill สองก็ได้ฟื้นฟูพลังต่อเนื่องและ skill สามได้ทั้งป้องกันและฟื้นฟูพลังต่อเนื่องอีกต่างหากครับเอาไว้กันตายด้วยนะครับเพราะว่าในกิจกรรมนี้นะครับจะไม่เน้นใส่ damage กันนะทุกคนผมบอกไว้ก่อนทุกชิ้นนะครับผมของทุกตัวนะจะใส่ def ให้หมดเลยนะครับจะเป็นการใส่อุปกรณ์ def หมดเลยยกเว้นเจ้าชามี่ตัวนี้ครับชามี่ตัวนี้ใส่เป็นเลือดนะครับต้องใส่เป็นเลือดเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวนี้จะ heal ตามเปอร์เซ็นต์เลือดนั่นเองเราต้องต้องใส่เป็นเลือดนะครับสำหรับเจ้าชามี่นะครับส่วนการ์ด skill เจ้าชามี่นะครับคุณจะเลือกใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นอ่าอันนี้ครับ skill นี้เช่นกันนะครับเป็นให้ผล buff เพิ่มพลังโจมตีเวท สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลาหนึ่ง turn เมื่อใช้ skill สองอ่าอันนี้คือติดร้อยแน่นอนเมื่อใช้ skill สองคุณได้ buff นี้แน่นอนครับดังนั้นเอาการ์ดอันนี้มิโมซ่านะครับผม เอส อาร์ มาใส่ได้นะครับต่อไปนะครับผู้ชมก็อย่าลืมนะครับถ้าอยากได้คะแนนเยอะๆก็อย่าลืมไปอัพอันนี้ทุกตัวเลยนะครับพรสวรรค์ที่มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลด cooldown skill สองนะมันจะได้ใช้ skill สองรัวๆแล้วก็มันจะได้ไปติด buff จากหน้า skill รัวๆด้วยนะครับซึ่งผมทรัพยากรไม่เยอะไงก็เลยไม่ได้อัพนะครับใครที่อยากได้คะแนนเยอะๆก็ไปอัพได้นะครับตัวต่อไปจะเป็นมิโมซ่าครับมิโมซ่าทุก skill เลยเหมือนกันของมิโมซ่านะครับจะได้คะแนน buff เหมือนกันนะฮะแล้ว ulti ก็จะได้ได้เพิ่มของพลังป้องกันไปด้วยนะครับส่วนหน้า skill ก็จะใส่มิโมซ่า เอส อาร์ เช่นกันครับเพื่อเพิ่ม buff เนาะเมื่อใช้ skill สองรัวๆก็จะได้แบบว่า buff combo กันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปอัพอันนี้ด้วยนะครับอัพลด skill ด้วยนะครับนี่อันนี้เลยครับต้องอัพหน้านี้แต่ผมไม่ได้อัพไงทรัพยากรผมมีไม่เพียงพอรองเท้าผมไม่พอนะครับใครอยากได้คะแนนเยอะๆก็ไปอัพนะครับมันจะได้ใช้ skill สองรัวๆมันจะได้เบิ้ลแต้มนั่นเองนะครับต่อไปเป็นวาเนซ่าครับวาเนซ่าก็เป็นตัว เอส อาร์ นะครับผมที่ทุก skill นะครับเป็น buff หมดเลยครับ skill หนึ่งนะครับจะเพิ่มแม่นยำเป็น buff เหมือนกัน skill สองเพิ่มพลังป้องกันเป็น buff เหมือนกันซึ่ง skill สองผมใส่เป็นการ์ดวอลทอสครับเพราะว่าผมมีการ์ดอื่นให้ใส่แล้วนะครับอ่าถ้าผมมีการ์ดเอออื่นหรือว่าการ์ดที่มันโจมตีแล้วได้ buff แบบ skill สองอ่ะใช้ skill สองแล้วได้ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้เหมือนกันครับแต่ว่าไม่มีแล้วของผมนะครับผมจะใช้เป็นวอลทอสนะครับก็ใช้ ulti หรือ skill พิเศษนะจะได้ buff หนึ่ง buff นั่นเองนะครับก็สามารถไปหามาใส่กันได้เลยนะครับ ulti ของเจ้าวาเนซ่าก็เป็นการ buff เหมือนกันครับทุก skill เป็นการ buff หมดเลยนะครับดังนั้นกิจกรรมนี้นะครับทุกตัวจำเป็นต้องใช้ skill buff ซึ่งสี่ตัวนี้เมื่อไปยืนด้วยกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นระดับสุดท้ายนะครับก็จะยืนได้แบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าถ้ามีคนตายก็จะมี มิโมซาคอยชุบอยู่ด้วยนะครับและพยายามนะครับใส่อุปกรณ์ที่เป็น def ให้หมดเลยนะที่เป็น defense ให้หมดเลยนะครับอย่าแบบให้มันมีพลังโจมตีเยอะเกินไปเพราะว่าการที่เราจะปั๊มคะแนนนั้นอ่ะเราจะแบบค่อยๆตอดไปเรื่อยๆครับเน้นเน้นตอดไปเรื่อยๆและ buff ไปเรื่อยๆครับ buff ยาวๆครับดังนั้นใครที่อยากได้คะแนนเยอะๆนะครับต้องแบบว่าทำให้ตัวที่ถึกที่สุดแล้วก็ตีเบาที่สุดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับและต้องมาเล่นด่านหลังๆด้วยเพราะว่าด่านหลังๆเลือดบอสมันจะเยอะกว่านะมันจะทำคะแนนได้เยอะกว่านะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเมื่อผมสอนจัดเซตเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็ลุยได้เลยก็ถ้าจัดแบบผมก็น่าจะได้ประมาณ สามหมื่น ขึ้นแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าใครอัพพรสวรรค์ลด cooldown skill สองนะครับผมนะฮะก็จะอาจจะได้เยอะกว่าผมเยอะเลยนะครับก็ไปลองกันดูนะครับผู้ชมครับ ก็ไม่ต้องอะไรมากครับแล้วก็ปล่อย auto ไปเลยครับเดี๋ยวมันก็จัดการกันเองครับผู้ชมครับก็ปล่อยทิ้งไว้เลยน่าจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเป็นต้นไปครับเพราะว่าถ้าเป็นเซตนี้ก็จะค่อนข้างตีเบาแล้วนะครับแต่ว่าใครที่ใส่ damage น้อยกว่านี้นะครับมันจะทำคะแนนได้เยอะกว่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ทำคะแนนนะครับโดยรวมได้เยอะๆนะครับผมก็จะได้เป็นอ่าอุปกรณ์ปลุกเสกนะครับระดับสูงเยอะๆนั่นเองนะครับได้บานเลยนะฮะก็ทำคะแนนกันไว้เยอะๆนะครับผู้ชมครับเผื่อจะได้ออฟรองระดับเทพมาจะได้มีปลุกเสกไปปลุกเสกนั่นเองนะครับผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมเอาโอเคก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน